ชัดเจนนะครับก็เดี๋ยวรอดูเอานะครับท่านผู้ชมนะ
เป็นไปตามที่เจ้าหน้าที่คาดการณ์ไว้ค่ะว่าในวันนี้จะต้องพบ แล้วก็น่าเชื่อว่าร่างจะต้องลอยขึ้นมาแล้วค่ะเป็นเวลาของคนที่จมน้ำ
เดี๋ยว รอทางเจ้าที่ส่วนงานที่เกี่ยวข้องสักครู่นะครับ เดี๋ยวทางเจ้าที่เรา ย้ายร่างน้องพักไว้ที่ตรงระเบียงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอทางเจ้าที่ส่วนเกี่ยวข้องมาแล้วเดี๋ยวเข้าสู่กระบวนการ อย่าลืมไหม ครับลอยทางแม่น้ำนะครับจากทางขวาเราเนี่ยครับไม่ไกลครับ เราเห็นกันอยู่นะเมื่อกี้เราเห็นกันอยู่ว่า
เสื้อผ้ายังอยู่ครบไหมคะพี่เอก
น่าจะมีบางส่วนไม่ครบครับ ไม่น่าเกิน300 เมตรได้ครับจากระดับสายตาม
มีร่องรอยบาดแผลอะไรไหมคะ
เดี๋ยวต้องรอส่วนงานทางหมอแพทย์เวรอะไรมาอีกทีนะครับ
เดี๋ยวทาง
เป็นจุดเดียวกับที่แม่ไปลอยน้ำเลยนะไปลอยพวงมาลัย ครับไปลอยดอกไม้เลย
ก็ตรง
ใครได้ดูคลิปนะ เป็นความบังเอิญหรือ
ก็เมื่อกี้พูดคือ เรียกว่าอยู่กลางแม่น้ำครับตรงที่คุณเต้นะครับเรียกว่าเอาผลไม้ไปให้นะครับนะ เอาผลไม้ไปให้แล้วก็เอา น่าว่าจะเป็นเครื่องเซ่นไหว้นะครับท่านผู้ชมนะเรียกว่าตรงคุณเต้ไปพอดีนะครับเมื่อกี้ที่เห็นนะครับนะ แต่ว่าตรงที่เมื่อกี้เขาโผล่ขึ้นเรียกว่าโผล่ขึ้นมาจากเหนือน้ำคือ เรียกว่าเรือพี่ชายของเขานะครับของคุณโมนะครับผ่านมาพอดีนะครับท่านผู้ชมช่วงเวลา 13:10 น.ครับ เรียกว่ามีวัตถุนะครับเรียกว่ามันขึ้นมาจากเหนือน้ำนะครับ ครับเอาเลยครับเอาเลยครับผม เอาเลยครับเอาเลยครับผม ครับผมเอาเลยครับ ก็นี่แหละครับ รอสักครู่นะครับ ก็ยังอยู่ที่นี่นะครับท่านผู้ชมนะ
ศพนะคะแล้วก็ชันสูตรพลิกศพค่ะ มากๆนะคะ
มาครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อเวลา บ่ายโมง 10 นาทีนะคะ มีพบวัตถุบางอย่าง
นี่ครับท่านผู้ชมนะครับ
ผิวน้ำบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณตรงกลาง ห่างจากตอนนี้ ที่เจ้าที่ ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ร้อยเวร
ก็
ค่ะ ซึ่งเจ้าที่ตำรวจไปก็ปรากฏว่าเร็วกว่าที่รถนะคะซึ่งเป็นพี่ชายที่สัญญาณขับผ่านมาแล้วก็ได้
ลูกเพจนะครับก็เจอ ร่างของคุณแตงโมนะครับท่านผู้ชมครับยืนยันครับ 13:10 น.นะครับท่านผู้ชมนะ อย่างที่ผมบอกครับว่าเรียกว่าตรงที่คุณเต้นะครับสสเต้ครับเรียกว่า เมื่อกี้ก็ให้พี่ผู้หญิงครับเรียกว่าน่าจะทำเรื่องเซ่นไหว้ครับตรงนั้นนะครับตรงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาพอดีครับนะ แล้วก็ประสบเรียกว่าช่วงโอกาสที่ เป็นพี่ชายของคุณแตงโมผ่านมาพอดีนะครับนะช่วง 13:10 น.ครับไม่เป็นไรครับผม ระวังหักนะพี่ ไม่ใช่ อ๋อโทษทีโทษที อันนี้โอเคโทษทีโทษทีไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมครับ ก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมครับใช่ครับผมคุณเต้ เรียกว่าเห็นผมก็เห็นคุณเต้อยู่ตรงนั้นกลางแม่น้ำนะครับแล้วแกก็ออกไปครับ เรียกว่าไม่ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงนึงนะผมว่านะครับช่วงคุณเต้มาพอดีครับเรียกว่ายังไม่ถึงชั่วโมงนึงครับ เรียกว่ามี เรียกว่าวัตถุนะครับหรือว่าอะไรที่เรียกขึ้นมาจากเหนือน้ำนะครับท่านผู้ชมนะ ก็เหมือนกับที่เรามองครับขึ้นมาจากเหนือน้ำคือเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเหมือนกับ เหมือนหมอนครับไม่เหมือนหมอนก็เหมือนผ้าห่มครับตอนแรกครับเหมือนอย่างนั้นเลยครับนะ คือเรามันเหมือนหมอนกับเหมือนผ้าห่มครับเรียกว่าเราเห็นครับตรงท้ายเรือครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะก็ทักทายครับลูกเพจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องกระเทยไม่อ่อนของเรานะครับ 6,227 ท่านครับแล้วก็ในช่องพันธมิตรเรานะครับ 1,261 ท่านในช่อง YouTube ครับผมนี่นะครับนี่คือพี่ชายของคุณแตงโมนะครับท่านผู้ชมนะ เรียกว่า แน่เนี่ยครับก็เป็นผู้หญิงกับสสเต้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็เป็นพี่ผู้หญิงกับสสเต้ครับที่ผมบอกครับเมื่อกี้นะครับ
ตรงกลางนิดนึงได้ไหมคะตรงกลางได้ไหมคะ
ตรงกลางเลยครับตรงกลางเลย
เราขอบคุณทุกคนนะครับตอนนี้เจอน้องแล้วนะครับให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เขาทำกันนะครับแต่ขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับขอบคุณมากผมได้เจอน้องแล้วผมขอบคุณนะครับผมดีใจมาก
เสียใจด้วยนะคะ